สวัสดีครับพ่อพี่น้องปอกไปสุขผุสคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดีอยู่ที่ อำเภอพิบูลรักษ์นะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ อุบลสันต์ซาวด์1997ร่วมกับหมอลำหนึ่ง เพชรเมืองชัยครับ นะครับทีมงานท่านกำลัง ติดไฟติดฉาก นะครับพบกันเช่นเคยกับอุบลสันต์ซาวด์1997 on tour 2ครับ ชุดระบบเครื่องเสียงอัลเมเจอร์ครับ เบสข้างละ24ใบ เสียงกลางข้างละ10ใบครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังติด ระบบไฟครับทีมงานอุบลสันต์ซาวด์นะครับกำลังติดไฟครับ แล้วก็ทีมงานเพิ่งติดฉากติดผ้าม่าน เมื่อแรกมีจอ LED ครับ นะครับนักดนตรีกำลัง การนักดนตรีกำลังตั้งกองครับนี่นะครับระบบไฟแสงสี อาจจะมามากมาเยอะแยะเหมือนหมอลำวงใหญ่เขา อันนี้หมอลำแค่หมอลำหลักแสนกว่าๆเองนะครับเด้อสำหรับเพชรเมืองชัยนะครับหมอลำเรื่องสกรทำนองขอนแก่นนะครับนำโดย1สท1ครับผม นี่ครับ ราคาแสนกว่าบาทเองบ่แพง ตามสอดแจ้งคือกันครับ เวทีกับประมาณนี้นะครับอาจสิบ่ใหญ่ปานใดสิบ่ใหญ่ซ้ำหมอลำวงใหญ่เนาะพอราคาหลักแสนครับ ครับ ระบบเครื่องเสียง ก็เป็นของอุบลสันต์ซาวด์1997 on tour 2นะครับมาที่ตั้งเวทีตั้งแต่เมื่อวานนะครับเดี๋ยวกับระบบเสียงระบบไฟครับติดมือนี้ครับเพราะว่าเมื่อวานนี่ตั้งแต่เวทีเนาะ มาหอด บ่มีงานครับเมื่อวาน มาหอดก็ตั้งเวทีไว้ ตอนเช้าก็ลงตู้ตอนค่ำมานี่ครับประมาณบ่าย 3ถึง 4 โมงแรงแหละครับนี่ก็พากันติดระบบไฟเพราะว่าให้เพิ่นติดฉากก่อนไฟเฮาก็สิใส่หม่องใดครับมื้อนี้มีจอ LED ครับผมนะครับยังบ่ทันติดตั้งอยู่ กำลังเดินทางมา นี่ครับอันนี้เป็นตู้ เสียงกลางนะครับเปิดเป็นของกิฟ นะครับ เป็นตู้พี่เอกันครับแต่ว่า เอาไว้คนเต้นแถวๆนี้ฟังครับมันก็ได้ยินกันครับได้ยินเสียง ตู้สี่ใบก็เป็นตู้ของ นักร้องหมอลำครับลองฟังเสียงตัวเองนะครับเนาะ แล้วก็มี มอนิเตอร์ชั้นกองทุก อาจารย์นักดนตรีเด่นครับ ไว้เพิ่นออกไฟออกมันครับออกไฟออกมันครับของไฟของมันฟังง่ายครับชัดเจนไฟมาแข้งมาคอยกะ ครับ แจ้งมาบอกกันครับผมนะครับทีมงานอุบลสันต์ซาวด์ตอนนี้กำลัง ติดระบบไฟนะครับคุณกำลังติดไฟ นะครับพยายามที่หาเก็บเงินซื้อไฟมาใส่อีกหลายๆครับผม ไม่ใส่หลายก็ได้อยู่ครับแต่ว่ารถทีมงานเขามีอยู่3คันนะครับมันเกินหนักเกินใส่หลายกับบ่ได้ครับน้ำหนักเกินครับผม เพราะว่า3คันนี่ทั้งตู้ทั้งเวทีเครื่องปั่นไฟนะเครื่องปั่นไฟก็อยู่ ใน3คันนี่มันก็ได้กินพื้นที่ไปหลายครับนะ แล้วก็น้ำหนักก็หลายพร้อมเครื่องปั่นเนาะ อาจารย์ก็ฝากไว้ครับสำหรับบนสายเศร้า1997เวทีออนทัวร์2ครับ นะครับบ่ได้ประจำ วงใดบ่ได้ประจำเวที นักร้องผู้ใดเพราะว่าผู้ใดจ้างมากก็ไปครับผม จ้างก่อนเดี๋ยวก่อนจองคิวไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะเป็นลำชิงลำเรื่องนะต้น ลำชิงลำเรื่อง ไอ้ แดนมันจะเป็นแดนหรือจะเป็นสตริงยังเบิดนะครับบ่จะจ้างก็เป็นลำย้อนยุคนี่คือนี่เวทีเพิ่น นี่กำลังเลยไปเพิ่นเป็นเวทีลำย้อนยุคเนาะ เป็นกลางเว้นครับแล้วก็เพิ่นก็เก็บแล้วก็ มาแรกก็เป็นคิวงานของ ทีมงานอุบลสายซ่าฮ้อครับ เพชรเมืองชัยที่ทำการแสดงมาแรง เริ่มต้นตั้งแต่3 ทุ่มไปเป็นต้นไปครับฮอดแจ้ง6 โมงเช้าหมดนะครับผม มือกองกำลังตั้งกอง อ้าวจากนั้นก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ